อโรคยาปรมาลาภา ควายบ่มีโรคเป็นลาภอันอร่อย ช่องยูทูบ P&P Channel มื้อนี้วันนี้ 8 พฤษภาคม 2565 วันอาทิตย์ครับพี่น้อง มื้ออื่นเป็นวันจันทร์ 9 พฤษภา 2565 มื้ออื่นเป็นวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ วันจันทร์นั่นด่านลาวทุกด่านนะครับ ติดกับชายแดนไทย เปิดทุกด่านครับมื้ออื่นครับ หลายท่านหลายคนก็เตรียมตัวที่จะไปเที่ยวไปทัวร์ในลาว ไปนั่งรถไฟความไวสูงพะนะว่า จริงๆ แล้วคันนับตามเลเวลหรือระดับการแล่น ถือว่าเป็นความไวปานกลางนะครับ สิ่งที่พี่น้องสินำไป มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดนั่นก็คือเงินนะครับพี่น้อง เงินมื้อนี้สิมาบอกมากล่าวมาเตือนพี่น้องทั้งหลายที่ถือเงินสกุลอื่นๆ เข้าไปในลาวเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในเมืองลาวใช้แต่เงินกีบเท่านั้นนะครับพี่น้อง โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง อยู่เมืองลาวใช้แต่เงินกีบเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ คำว่าอยู่เมืองลาวใช้เงินกีบเท่านั้น บ่ได้หมายถึงคนลาวเด้อพี่น้อง หมายถึงคนทุกคน คนต่างชาติที่เข้าไปท่องเที่ยวแหน่ ไปเฮ็ดเวียกแหน่ คนยุโรปอเมริกา คนจีนที่มาสร้างเขื่อนในลาวแหน่ ยุโรปอเมริกา เกาหลี ญี่ปุ่นนะครับ พวกนี้เขามาเฮ็ดเวียกนะครับ มาสอนภาษาในลาวนะครับ ต้องใช้เงินกีบเท่านั้นนะครับพี่น้องเด้อ เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับพี่น้อง ฟังให้ดี พึงสังวรนะครับเรื่องนี้ครับ ก็ขออนุญาตบอกพี่น้องไปก่อนว่า พี่น้องมีโปรแกรมจะเดินทางไปใน สปป.ลาว จะไปท่องเที่ยวก็ตาม ไปเวียกก็ตาม เงินไทยพี่น้องถือไปนั่นมีเสถียรภาพเหลือเกิน คำว่ามีเสถียรภาพก็คือมันมีความมั่นคง มันแข็งค่าตอนนี้เนาะ สมัยก่อน 1,000 บาทไทยแลกเงินกีบได้ 250,000 กีบเท่านั้น ปัจจุบันนะครับ มันดีดโตขึ้นไปถึง 370,000 เลยพี่น้อง 370,000 กว่าๆ เกือบ 380,000 ปัจจุบันน่าจะลงมาที่ 350,000 นะครับ ก็แปลว่าเงินไทยมีเสถียรภาพนะ แข็งค่า มันถอดไปแลกเงินลาวได้หลายถึง 350,000 กีบเลยทีเดียวนะครับ ต่อ 1,000 บาทไทยเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อค่าของเงินมันมีเสถียรภาพ มันมีค่าที่แข็งค่าเนาะ ไปแลกเงินกีบได้หลายถึง 350,000 ในปัจจุบัน พี่น้องที่ไปเที่ยวหรือสิไปเวียกก็ควรจะแลกนะครับ เนื่องจากว่าถ้าพี่น้องบ่แลกนั่นนะครับ เวลาพี่น้องไปซื้อเครื่องซื้อของ ซื้อน้ำนะครับ ส่วนปลายมันนั่นแม่ค้าจะปัดขึ้นนะครับพี่น้องเด้อ บ่ได้ปัดถิ่มบ่นะครับ เวลาเฮาจะไปซื้อเครื่องซื้อของนำร้านค้า ร้านขายส่งขายย่อยก็ซ่างนั่น มันก็สิปัดขึ้นนะครับ สมมุติว่ามันเป็น 18 บาทจั่งซี้ พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็สิปัดเป็น 20 บาทประมาณนี้ ก็สิบ่มีแบงก์น้อย บ่มีเหรียญนะครับเนาะ บอกพี่น้องไปก่อนว่าใน สปป.ลาว บ่มีเหรียญ แบบละเอียดแบบ 50 สตางค์แบบสลึง สกุลเงินนะครับ ที่มีความนิยมใน สปป.ลาวนั้นเป็นสกุลเงินบาท สกุลเงินกีบ แล้วก็เงินโดลาร์ หรือเมืองไทยเฮาเอิ้นเงินดอลลาร์เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ใน สปป.ลาวเอิ้นเงินโดลาร์ เมืองไทยเงินดอลลาร์นั่นล่ะ มีสามสกุลนี้ที่นิยมใช้กันใน สปป.ลาวก็ซื้อได้ แต่ว่ามันจะเสียเปรียบหน่อยหนึ่ง เนื่องจากว่าเวลาเฮาซื้อ เพิ่นก็จะปัดขึ้นนะครับ บ่ปัดเศษมันน่ะ ปลายมัน เศษมัน จุดทศนิยมมัน เพิ่นจะปัดขึ้น เพิ่นบ่ปัดทิ้งนะ ปัดเอา มันเถาะพี่น้อง การปัดครั้งที่ 1 อาจจะสูญเสียไป 5 บาท ปัดครั้งที่ 2 ก็เป็น 10 บาทครับ โดนปัดสามเทื่อก็เป็น 15 บาทได้พี่น้อง ฉะนั้นพี่น้องถือเงินสกุลหยังไปก็ซ่างนะครับ คนไทยไปก็ถือสกุลเงินบาทไป ควรจะไปแลกเป็นเงินกีบ พี่น้องที่มาจากยุโรปถือเงินอเมริกามา เงินออสเตรเลีย เงินจังจีนมาก็ถือเงินหยวนมา เวียดนามมาก็ถือเงินดองมาก็ต้องมาแลกนะครับ ทุกคนในลาวต้องใช้เงินสกุลลาวนะครับนะ มันเป็นกฎหมายนำนะครับ เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับ อยู่เมืองลาวใช้แต่เงินกีบเท่านั้นนะครับ คำว่าอยู่เมืองลาวก็บ่แม่นเฉพาะคนลาวครับ ทุกคนที่อยู่ในเมืองลาวเด้อ ต้องใช้เงินสกุลเป็นเงินกีบนะครับ ถือไปแล้วไปแลกครับ พี่น้องจะบ่เสียเปรียบครับ ฟังมาฮอดจุดนี้ ฟังมาฮอดบ่อนนี้ ฟังมาฮอดตรงนี้ แล้วสิให้ไปแลกไสว่าซั่น พี่น้องผู้ลางคนน่ะถาม เวลาพี่น้องจ้ำปื้มหรือสแตมป์พาสปอร์ตเข้าเมืองนะ เมืองลาวเด้อ บ่ว่าด่านใดก็ซ่างเด้อ หลังบ่อนจ้ำปื้มหรือบ่อนสแตมป์พาสปอร์ต มันจะมี บ่จะเป็นธนาคารหรือสถาบันการเงินก็สิมาตั้งเคาน์เตอร์สำหรับแลกเงินเด้อ แต่ข้าพเจ้าขอแนะนำว่าธนาคารพงษ์สวรรค์นะครับ บ่อนหั้นเพิ่นสิให้อัตราการแลกเปลี่ยนที่สูงเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็คนรับแลกนั่นก็งามกว่าหมู่ งามกว่าทุกธนาคารว่าเถาะ ก็นำบ้านนำเมืองต่างๆ นำร้านค้า ร้านขายของขายเครื่องใหญ่ๆ ก็รับแลกเบิดนะครับ แต่ว่าอัตราจะน้อยกว่าเฮาแลกอยู่ธนาคารพงษ์สวรรค์ ถ้าธนาคารพงษ์สวรรค์นั่น ถ้าอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์นะพี่น้องเด้อ นครหลวงเวียงจันทน์หรือเมืองใหญ่ๆ จะมีธนาคาร มีสาขาของธนาคาร เพิ่นก็สิปิดเดิกเด้อพี่น้อง ผมว่าไปมื้อนั้นผมบ่ได้เบิ่งเวลา แต่ไปกลางคืนน่ะประมาณทุ่มหนึ่ง เพิ่นก็ยังเปิดให้บริการอยู่พงษ์สวรรค์เด้อ มันเถาะ สะดวกสบาย ไปยามคืนก็สามารถไปธนาคารได้นะครับ ที่นครหลวงเวียงจันทน์มันเถาะ แต่เมืองอื่นผมบ่แน่ใจว่าเพิ่นให้บริการถึงตอนกลางคืนแบบนี้บ่เนาะ ก็อยากให้พี่น้องครับไปเที่ยวเมืองลาวอย่างสบายใจ ไปเมืองลาวก็เคารพกฎหมายลาวเนาะ การใช้สกุลเงินบาท เอ้ย เงินอื่นๆ นะครับ ที่บ่แม่นเงินสกุลเงินกีบนั่นก็ผิดกฎหมายลาวนะครับ พี่น้องก็บ่อยากให้มัน ผิดให้มันผ่านมานะครับ บ่อนแลกเงินจริงๆแล้วก็ต้องแลกสถาบันการเงินนะพี่น้อง ไปแลกนำร้านขายเครื่องขายของ นำเมืองนำบ้านน้อยๆก็ผิดคือกันพี่น้อง เวลาเบิ่ง เวลาแลกก็เบิ่งครับ แงกซ้ายแงกขวาให้ระมัดระวังดีๆ ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ เงินบาทมีเสถียรภาพเหลือเกินนะครับ จาก 200,000 นะครับ ต่อ 1,000 บาทนี้ได้ 350,000 ต่อ 1,000 ไผบ่แลกก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ได้เปรียบขนาดนี้ต้องแลกครับพี่น้อง โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง ต้องแลกเด้อพี่น้องเด้อ คันไปก็ต้องแลกนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้ให้พี่น้องนอนหลับฝันดี ฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆ สบายดี